เกียร์ของพี่เกียวจะอยู่ไหนก็ช่าง แต่ใจของพี่เกียว ต้องอยู่ที่นาวคนเดียว นะคะ
จะนอนยัง
ยังอ่ะ นาวกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่
ถ้าง่วงแล้วจะนอนก่อนก็นอนได้เลยนะ เดี๋ยวเกียวขอเคลียร์งานแป๊บนึง
ไม่เป็นไร นาวอยากนอนพร้อมเกียวอ่ะ มา นาวนวดให้
อิช
อืม
กดตรงนี้ เออ นาวเจอพี่รหัสหรือยัง
จริงๆนาวยังไม่ได้เริ่มหาเลย แต่ว่าวันนี้ พี่วรางมาเฉลยแล้วอะ
วรางเป็นพี่รหัสนาวเหรอ
ใช่ค่ะ นาวก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
แล้ววรางว่ายังไงบ้างล่ะ
พี่วรางก็แค่บอกว่า ตัวเองเป็นพี่รหัส แล้วก็พี่ๆเขาจะนัดเลี้ยงสาย แค่นั้น ว่าแต่พี่เกียวเหอะ วันนี้เห็นคุยอยู่กับลูกตาลพี่เกียวคุยอะไรหรอ
ก็คุยเรื่อยเปื่อย น้องเขาก็น่ารักดี นาวก็สนิทกับลูกตาลนี่
สร้อยเกียวไปไหนหรอ
คืนเจ้าของไปแล้วแหละ ว่าแต่ นาวไม่สงสัยเหรอ ว่าเกียร์จริงๆของเกียว อยู่ที่ไหน
ได้มาแล้วอ่ะเพื่อนโคตรเท่
พี่เฟืองชิมไหม มาใหม่รสเกลือชมพูอร่อยมาก
โอ้โหไหนมาชิมดิ อร่อยจริงว่ะ
อืม
พี่กินมั่ง
พี่เฟือง นาวขอดูเกียร์รุ่นของพี่หน่อยได้ปะ นาวอยากรู้ว่ามันเข้ากับนาวเปล่า
โหยหมาเน่า ให้ได้เรียนจริงๆก่อนเถอะ อร่อยอร่อยอร่อย
ว่าแต่เกียร์พี่หายไปไหนอะ หายเหรอ
พี่เอาไปฝากคนคนหนึ่งเอาไว้อะ ไม่รู้ป่านนี้ทำหายแล้วหรือยังอะ
เกียร์อยู่ที่ใครใจอยู่ที่เกียร์ ฝากเกียร์ไว้กับใครฝากใจไว้กับคนนั้น ฝากไว้กับใครอะ เอ้ย
ถ้าไม่รีบกินนะพี่จะกินให้หมดเลย
ของนาว
ไปเลยไปซื้อมาให้พี่ใหม่เลย
ทำไมนิ่งไป เกียวแค่แหย่เล่นเอง
เกียร์ของพี่เกียวจะอยู่ไหนก็ช่าง แต่ใจของพี่เกียว ต้องอยู่ที่นาวคนเดียว นะคะ
I think your answer is me, 'cause I'm the one and only. Yeah, only.
If I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุด เพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be a good girl เธอจะ be my whole world
ตกหลุมรักฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดจะแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก Please me boo I be your stupid girl.
ตรงๆเธอมารัก